โอ้โห ไก่ย่าง นี่ครับมารีต้องเตรียมแบบนี้ ไม่รู้นะ
น้อง
ยามเช้า วันนี้พามากินร้านอร่อยที่ผมกินประจำคือ ร้านไก่ย่างวิเชียรบุรีครับอยู่ตรงหน้าปั้มปตท.ดอยสะเก็ดนะ แล้วก็นี่ครับสั่งส้มตำร้านนี้ สินค้าใหม่ส้มตำไข่เค็มนี่ครับไก่ย่างน่ากินแบบนี้เลยโอ้โห ร้อนๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย เอาเลยครับผม หนึ่งตัว แฮมแล้วอันนี้แฮมแล้วแฮมยัง
นะครับ
รับแก๊สเลยนะ
สั่งกินประจำ
กินตรงนี้เลยป่ะเรา เดี๋ยวกินตรงนี้นะครับ
นี่เหรอ
ที่นี่เลย
ไม่เป็นไรคะเดี๋ยวหาตังค์
เดี๋ยวจัดการเลยจัดการเอง ลูกค้าประจำสั่งบ่อย กินมากครับไม่พอสั่งเพิ่มได้ ไก่ย่างครับต้องมีอารมณ์แบบนี้ฮะต้องมีอารมณ์แบบว่า ดูเห็นเขาย่างไปด้วยอะไรด้วยฮะหอมอย่างเงี้ย กินกับส้มตำเนี่ยสุดยอดเลยครับ
ไก่ย่างหนึ่งตัวค่ะ
นี่มาสั่งกันเรื่อยๆฮะร้านนี้อร่อยครับ ส้มตำก็อร่อยจริง นี่ครับนางนารี
จะนั่งไหน
<laughs> ค่อยนั่งตรงนี้แหละมาละ แต่สบายสบาย ปกติแล้วผมจะสั่ง กินบ้านนะวันนี้ก็บรรยากาศอยากกินแบบข้างทางดูบ้างนะ
ต้องนั่งจ้ะ ต้องนั่งของหอ
นะมีข้า ยาเยอะมาด้วยฮะนี่น่ากินนะ
ตำหมูยออีกอันหนึ่งค่ะ
ครับไปสั่งยังหมูตำไม่ยอ
ไข่เค็มหมูยอ
ช้อนอ่ะจะมือเปิบเลย
มือเลย
โอเคได้เลย น้ำจิ้มอ่ะ นี่
จิ้มแจ่วด้วยนี่นะ
เจ้า
จิ้มแจ่วอ่ะ ย่างร้อนๆเลยครับอ๋อข้าวเหนียว
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
เดี๋ยว
อืม
อืม
กรอบ
เอาน้ำหอมละค่ะ
ครับ
หนังกรอบนะใช่ไหม
อืม
เจ้าขอบคุณเจ้า
อร่อย ครับ กินไปคุยไป ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านอร่อยของที่นี่เลย เวลาผมอยู่บ้านผมก็จะ สั่งผ่านแก๊ปนะ ชอบกินเจียนมากเลย ไม่มีช้อนกินได้เหรอ
เดี๋ยวค่อยหา
ไม่เจียนเท่านาลีนาลีกิน เจียนจัด อร่อยครับ ก่อน นี่ครับนาลีต้องกินเจียนแบบนี้ อืม
รอพอใกล้ๆชั่วโมง
ไก่นะเขาชอบตรงไหนป่ะ ชอบตรงด้านท้ายมันเนี้ย ตรงแท่นๆใกล้ๆตูดมันเนี่ยอร่อย
กรอบขายดีมากเลย
อืม คนมาสั่งเลย ดีครับ
ไปสองตัว
สองตัว เป็นน้ำจิ้มนะเป็นน้ำจิ้มแบบนี้นะปกติน้ำจิ้มมัน วิจิบุรีอีกแบบนึงไงหวาน
โทรศัพท์เข้าไปนะ
เอามาปะ
เอามา240 บาท
ไม่รู้นะ
เอา
ตัวอะไร
ฮะ
ไก่ตัวอะไร อร่อย
โอ้บุมีมะกอกเนาะถ้ามีมะกอกก่อน อยากตำใส่มะกอก
นะแล้วก็เห็นผู้ชายตำ เออเท่าไหร่อ่ะ อืม อร่อย อืม
อ๋อหมูยอเค็ม
อืม อร่อยไหม
บ่แม่นจังแหละอยากกินบรรยากาศเที่ยงนาว่าซั่น
อืม
ข้างทาง
อืม วันหนึ่งย่างหลายตัวเลยครับเออขับเรื่อย
เข้าที่บ้าน120
ข้าวเหนียว20ไก่หนึ่งตัวของตัวว่าไป เดี๋ยวแวะเดี๋ยวแวะเดี๋ยวแวะ
เมื่อก่อนน่ะ ที่ค่อยมักกินร้านยายเพราะว่าแกสับเส้นมันแลบๆพักผ่อนไม่
แล้ว รถยายไปไหนแล้วเนี่ย
ร้อยพอดี
สบายมั้ง
บอก อืม เมื่อก่อนยายคนตำเนาะ
แต่เส้นแกจะ ดูเส้นแกเหมือนเราซอยเองอ่ะ
อืม
ดีน่าจะไม่ไหว
เขาจะสอนข้างนอก
ก็เลยขูด
เกี่ยวกันเขาจะถามนี่ หรือซับเก่ากับคนนี้นะ
อืม อร่อย ที่แรกเขาคิดว่าอยู่ตรงร้านอาหารใต้นี่ไม่ใช่อาหารใต้อยู่ตรงนู้น
เมื่อก่อนอยู่ฝั่งโน้นเนาะตาเนาะเมื่อก่อนอยู่ฝั่งพุ่นเนาะ
ครับ
อยู่ฝั่ง
ความดูฟังรุ่นกัน
กลางพุ่น แถวอันเนี่ยนะเนาะ แถวโลตัสเนี่ยเนาะ
เลยเราตัดมันน่าอันแบบว่าวัฒนศิลป์การเกษตรนั่นเอง
อ่า
อืม
พอดีมัน บังประตูเข้าออกพุ่น
อ่า
อื ม
เลยได้ย้ายนะ
ขายายเป็นไงบ้าง
ที่ว่าได้ย้ายพอดี
อร่อย
ก็บอกให้เราพักผ่อน
นี่ว่างพอดีมาถามขึ้น
บอก
อืม
อร่อย
นี่เป็นแต่ง
เนาะ
แต่เขา
อ๋อนี่เปิดกระแปงเฮ้ยเอง
ไม่ได้เจ้าอะไรอยู่นี่นะ
อ๋อ
เจ้า เดี๋ยวสักประมาณ
กันก็ดีกว่าต้องไถมาไล่เนาะ
อะไร
อืม
น้ำ มีน้ำมีไฟไฟอย่างนี้เป็นอย่างนี้
อ๋อน้ำไฟห้อง
ไฟมีน้ำมี
เออ
ข้าวของตรงนี้เหรอ
ก็แปลงให้เลย
อืมดี
ก่อนเป็นตูบเองอะ
อืม
ตอนนี้ผมเดินมา
มีเขามีน้ำจิ้มแบบหวานๆไหมครับ
มีแบบเดียว
มีแบบเดียว น้ำจิ้มของ
น้ำจิ้มวิเชียรน้ำจิ้มสูตรเท่านั้นอะ
วันนี้
ไม่ใช่วิธีมันจะหวานหวาน
ไม่ซื้อ ปีไปแล้ว
เหรอ
อืม
ถามมัน
เพราะว่า ก็ออกมาจากมันไม่สาม
ลุงน้ำจิ้มหวานหวานไม่มีใช่ไหม
มีครับมีครับ
อ๋อ
แต่ผมไม่ได้เอาให้นะมันมีเวลาจะเอาให้ไง
อืมอืมโอเคโอเค ไม่เป็นไรครับได้ได้ได้มีนะลี ก็เอาเองก็ได้ ลุงเขายุ่ง
ขายดีมาก
ขอน้ำจิ้มหวานหวานสักอัน ถ้วยอะไรก็ได้ได้หมดละ
ไม่ไปไม่ไป
เดือนละ2,500ฮะ ค่าเช่า
25 25
อืม
แต่ตังเพศบอกฮ้อนเนาะลุงเนาะ
มาห้องเขาก็ไม่วันนี้เดี๋ยวจะไม่ก็ครับจะไม่กันครับ
ตะวันตกจะบายบายบอกฮ้อนเหรอ
อืมไม่ หน้าร้านไม่ร้อน เดี๋ยวครับน้ำจิ้มของจิ้มวิเชียรกำลังจะมา
โอ้ยเย็นเลย
อืมเย็นหน้าหนาวแล้ว
เย็นเลย
ไปน้ำจิ้มหวานหวาน
ขอบคุณครับ นี่ครับ จิ้มหวานชอบมากจิ้มหวานหวานเลย นี่ครับจิ้มวิเชียรหวานหวานนี่ฮะพอดีเขาเน้นใส่ถุงกลับบ้านไง ก็เลย ไม่มีเวลาแกะนี่นะครับอร่อยครับ อือหือ อร่อย
พอลงทาน ลงทานเจ
ลงทานอะไร เนี่ย
รวมถึงไอ้ ทุกวันนี้เป็นขนมเส้นบุฟเฟ่ต์
อ๋อโอ้ยขนมเส้นบุฟเฟ่ต์อยู่นี่
แล้วพอดีมัน ช่วงนี้เป็นจัดโรงทาน
เจเนาะ อ๋อ
เจ๊จี
ข้างในนี่89 บาท หมูเส้นบุฟเฟ่ต์89 บาท อืมอร่อย
แค่ทิชชู่นี่คือบอกนี้เอา
อืมเป็นอย่าง
ไม่เป็นไรผมจัดการเอง
เจ้าเอาไหม
ไม่เป็นไรเจ็บเลย
มีในรถอยู่
นานๆเจอลูกค้ามากินที่ร้านเฮีย
ยายสบายดีอยู่เนาะ พักผ่อนไหวปะ
ไว้จะ เจ็บหลังเจ็บเอวพุทธเส้นเจ็บลิ้น
อืม อืม
อ๋อ
อายุเยอะนะพูดถึง
มันกำส้มมาเหมือนกันกะ
แม่นเนาะ
อืม
ส้มมาจะเป็นเช้ากับผีเลยนะ อยู่หน้าค่ายมัน10 กว่าปี ได้มาอยู่นี่ได้5-6 ปีนะกะ
อยู่หน้าค่ายเหรอ
หน้าค่ายเมืองร้ายมหาราช
อืม
10 กว่าปี12 13 ปี
หน้าตำอร่อยนะ อ๋อ เอาเนี่ยคนละขาแล้วขานี้ไปเลย
กินแล้วไปหลับ
กินแล้วก็นอนพักผ่อนกายา พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มีแผนการที่จะตื่นตี 4เพื่อที่จะ ไปกาดแกมป๋องแบบของแท้เลยครับ ถึงนู่นตั้งแต่เช้ามืด เร็วที่สุด ไปดูว่าตอนที่คนลาวเขาข้ามมา เป็นยังไง เขาข้ามน้ำโขงมาตั้งแต่ตี 4ของเต็มไปหมดแล้วครับไปตี 4เลย ถึงนู่นสักตี 5:30นะ ออกนี่ตี 4แล้วก็ จะซื้ออาหารลาวมาแล้วก็ไป เยี่ยมลุงพลป้าวอนหน่อยเต็มๆ ทำกับข้าวกินกับลุงพลป้าวอนที่เถียงนาใหม่ครับทำเถียงนาดีมากเลยลุงพล
นี่ความอร่อยมันอยู่นี่ไงนี่
ใน
นี่ต้องมักมันนี่ตลอดเนี่ยตอนนี้
ตัวอ้วนๆเลยนะ
อย่างอ้วนเนี่ย ย่างไปเลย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 อัน
ยากกว่า
วันละกี่ตัวครับตอนนี้
หมดเยอะแค่นี้ละ ขาย30เหรอ
30 ตัว
โอ้โห สาวรีบหลายนะเนาะ
ไม่เยอะครับเยอะเลยนะ30 ตัวนึงเยอะนะ
เยอะเออ
มันเหมือนยุคสมัยก่อนเจ้า วันหนึ่งเกือบ100 กว่าตัว
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ก็ได้แล้ว
ทำไมอ่ะคนไม่ค่อยกินเลย
ยุคของยุคจันทร์โอชามานี่แหละค่ะ
อืม
ยุคนั้นยุคทักยิ่งลักษณ์ทักษิณนี่สุดยอด
อืม มา
อืม
ไก่กระทูกของกระดีไง
อ๋อ
เศรษฐกิจมันก็ดีไงตรงนั้น
ยุคหลังเนี่ย นะคนกินกันน้อยลง ใช้เงินระมัดระวังขึ้นเหมือนเราเองอ่ะเราก็ใช้เงินระมัดระวังขึ้น อร่อยครับเนี่ย รวมกินข้าวเหนียวเลย ก็กินข้าวเหนียวบ้างวะ นางนาลีก็สบายดีนะครับช่วงนี้ แล้วก็ ทำกะเพราไปอะไรไปครับ เลี้ยงลูกไป ไปเที่ยวบ้างอะไรบ้าง ตามวิถีครับ วันก่อนนู้นมาอัปเดต YouTube เห็นเพื่อนๆทักมาหลายคนว่า ไม่เห็นค่อยลงคลิปแล้วก็คิดถึงหายไปนานก็เลย บ้าเป็นพักๆครับช่วงนี้ก็เลยลงคลิปให้ดู เดี๋ยวพอทำนู่นทำนี่ลืมอีก ก็ไม่ลงครับเป็นพักๆครับ หนังมาครับนี่ฮะจิ้มสองน้ำจิ้มเลย
เย็นเนาะ ลมเย็น
ชอบหน้าหนาว เชียงรายหนาวแล้วครับตอนนี้ก็ ตอนเช้าอยู่ที่21 องศา วางก็ไปเชียงใหม่มาใครดูคลิปนี้ฮะ ย้อนก็ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นคลิปที่ เดินทางไป เชียงใหม่ พาเด็กไปเล่นของเล่นแล้วก็ไปกินบุฟเฟ่ต์เกาหลีครับ เป็นไงบ้าง อร่อยไหมจ๊ะ
ที่อิ่มละ
พรุ่งนี้ก็วางแผนจะกินอะไรบ้างเนี่ย
เขาจะกินข้าวซอยให้หนังก็
ก็
เออขนมเส้นท่านา
ร้านนั้นนะ
เจ้า ขนมเส้นท่าไหน แล้ว
หรือจะไม่กินขาเหรอขาไก่ กินนะ ในที่สุดผมก็กินสองขา งดดราม่านะครับกินไก่สองขาเลยงดดราม่านะครับ
กับอันหนึงนะคือข้าวฟืน เขาค่ายข้าวฟืนนะแซ่บแซ่บ
งั้นเรากิน ร้านนั้นอะอะไรอร่อยที่ค่อยไปกินอะ ไปกับใครนะลืมแล้ว
ขนมเส้น ไปกันน้องล่ามันเนี่ย
อืม
แก้วนะ
อืม อร่อย บรรยากาศมันจะเช้าได้นะ
กินขนมเส้นนำหน้า ขนมเส้นท่านอ่ะข้าวปุ้นนะร้านนั้นนะ ราคา
อาบน้ำมาหรือไปเลยขึ้นมา
ไปเลย กลับบ้านน้ำปะอิงเอา
นี่บ้านแท้ๆอยู่ไหนนี่
บ้านแต่อยู่เชียงของเจ้า
เจ้าของ
เจ้า
อยู่ทางบ้านเสาบ้านแก่นเชียงของนู่น
เจ้า แต่นี่มาอยู่รัตนบุรีนี่ เจ้า ลูกเอาลูกมาเรียนหนังสือเลยบวชมาอยู่นี่
ที่บ้านไหนนี่
เจ้า
เริ่มพักกลับบ้านได้ยังนี่พักยังบ่เลิก
<laughs> ลืม
เราลืมเลยไม่เป็นไร
<laughs> ลืมผักกลับ มาเป็นอย่างเจ้า
เดี๋ยวเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเป็นยังไม่กินผักก็สวยได้
โอ้ อื
<laughs>
ม
จริงนะ ไม่กินผักก็สวยได้
ลืม ลืมผักซะแล้ว
ลืมผัก
อร่อยครับ
ขอไก่ครึ่งหนึ่ง กลับบ้าน
กลับบ้านครึ่ง
ฝากเด็ก
ดึงแล้วจัง เหนื่อยกันเมื่อวาน ไปเล่นเครื่องเล่นมา
ๆเขาเจ็บแข้งเจ็บขาหมดพ่อ
นะ
เป็นเด็กอีกครั้งตั้งใจว่าแบบ
ที่แรกคิดว่าจะเข้าดีไม่เข้าดี
เจ้าเหรอโอ้ยมันต้องเข้า <laughs> แล้วหมูไก่
แต่ก็กลัว จะ พลาดพลั้ง ชอบตรงหนังๆมันๆหมดยังหนังๆใช่ไหม
เมื่ออื่นนะพ่อเขาจะไปกินข้าวปุ้นร้านนั้น
อืม อืม
เราจะไปกินอัน ข้าวฟื้น
อืม
ข้าวฟื้น
ไม่เขาอยากจะได้นะ หมูป่าเอามา ทุบๆ แล้วก็แกงกับน้ำ พอดีเพื่อนพอดีมีญาติมาจากลาวเขาเอา เบียร์ลาวมาฝาก เดี๋ยวจะเอาไปกินด้วย กินที่โอ้โห
ลมเย็นลมเย็น
นะครับ ก็ ใครที่ติดตามลงคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้า ตื่นตี 4พรุ่งนี้ ดูกันต่อไปเรื่อยๆครับ มีโอกาสก็ถ่ายให้ชมกันให้หายคิดถึงกันฮะ แต่ช่วงไหนลืมไปก็ทักทายกันไปได้ครับ โอเคคลิปนี้สวัสดีแล้วลาไปก่อนนะครับ นี่ฮะเจ้าของนิ้วก้อยงอของเรา บ๊ายบาย